สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพามาดูกล้วยไม้แล้วก็แนะนำวิธีการปลูกกล้วยไม้โดยเฉพาะกล้วยไม้ที่มันต้นยาวใหญ่แบบนี้เราเรียกว่าช้างสมพลครับมันเป็นกล้วยไม้ช้างผสมซึ่งมันเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกเก่งออกดอกทีแล้วก็ปลูกง่ายแล้วข้อสำคัญมันสามารถทำเป็นพืชเศรษฐกิจได้คือเป็นไม้ตัดดอกนะครับสีสันมันสวยงามมากทีเดียวนะครับต้นแข็งแรงแล้วก็ชอบอากาศร้อนชื้นเพราะฉะนั้นก็จะปลูกง่ายในทุกที่ทุกๆแห่งในบ้านเราในประเทศไทยล่ะครับแล้วก็มีกล้วยไม้ชนิดอื่นๆที่ผมจะนำมาแนะนำแล้วก็ชักชวนท่านปลูกด้วยครับไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พี่เข็มก็มีกล้วยไม้ที่จะมาแนะนำให้พวกเราเนี่ยได้ปลูกกันเล่นเพราะว่าพี่เข็มก็มีกล้วยไม้เยอะอันนี้เป็นกล้วยไม้นี่ดูดอกใกล้ๆดูดอกใกล้ๆนี่ดอกมันคล้ายๆแมงปอ แล้วก็มีสีแดงเพราะนั้นมันก็คือ มีหวายแดง นะครับแล้วก็ ใบมันดูใบใบมีส่วนของ คล้ายๆมีส่วนช้างเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นไม้ลูกผสมครับ เอ่อเป็นไม้ลูกผสมหวายแดงเอาเรียกง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปรู้ลึกๆเอาเป็นว่ามันเป็นกล้วยไม้พันธุ์ผสม จากตระกูลหวายสกุลแมลงปออะไรพวกนี้นะครับมีหวายด้วยเพราะฉะนั้นมันชื่อในท้องตลาดว่าช้างสมพลช้างสมพลนะชื่อเหมือนคนเลยนะช้างสมพลเอาว่ามีช้างก็แสดงว่ามันมีมีสายเสื้อสายช้างมาก็แล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าต้นมันเปลือยๆอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นไม้ที่เขาเรียกว่ามันเป็นไม้ที่ไม่ค่อยแตกกอ มันเป็นไม้ต้นเดี่ยวเจริญเติบโตทางด้าน ด้านบนน่ะ เจริญเติบโตทางด้านอากาศอ่ะไม่ มันถ้าจะมีการแตกกอมันจะแตกจากโคน นะครับแล้วก็เป็นไม้ตัดดอกเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับอันนี้สามารถจะปลูกตัดดอกขายได้นะเนี่ยแต่ว่าผมไม่มาแนะนำให้ปลูกขายแล้วครับปลูกไว้ดูเล่นนี่แล้ววิธีการปลูกมันมีสามวิธีวิธีที่หนึ่งง่ายๆเลยปลูกใส่กระถางนี่กระถางเล็กกระถางใหญ่อันที่สองใส่ตะกร้าห้อยอันที่สามไปมัดกับเสาต้นไม้อะไรก็ได้แต่ว่าวันนี้จะปลูกใส่กระถางเพราะว่าเราสามารถจะยกกระถางไปตั้งไว้ตามมุมแดดมุมบ้านตรงไหนก็ได้ของมุมสวนเพราะว่ามันเป็นกล้วยไม้ที่ ต้องการแสงเยอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความชื้นความชื้นที่สำคัญนี่ไงเราต้องตัวช่วยความชื้นก็คือกาบมะพร้าวหาง่ายเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย ในท้องตลาดต้นไม้เขาก็ขายกันเป็นมัดมัดมัดห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแต่ว่าถ้าเราชาวบ้านชาวสวนนะเอาเอาเอามะพร้าวมาปอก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 แล้วยัดยัดใส่ลงไปกันเพื่อให้มันเกิดความชื้นแต่ว่าเพื่อให้ต้นมันดำรงอยู่ได้เนี่ยเราทำไงนี่เอาไม้ไผ่เนี่ยมามัดต่อมันอย่างนี้เราตัดตัดพันธุ์มาแล้วเนี่ยเอาไม้ไผ่มามัดมัดมัดเนี่ยเอาปอแก้วเนี่ยนะปอเขาเรียกเชือกฟางใช่ไหมเออมัดอย่างนี้แล้วก็ปักลงไปในกระถางแบบนี้เลยถ้าเราจะปลูกแค่ต้นเดียวแต่ผมว่านะปลูกต้นเดียวมันไม่เท่อะมันไม่สวยอ่ะมันต้องปลูกนี่เยอะแยะนี่ แม่นี่ออกดอกนะเราต้องปลูกหลายหลายต้นเข้าไปแบบนี้นี่เห็นไหมเหมือนจัดแจกันเลยเนี่ย เนี่ยวิธีปลูกง่ายตายนะเพราะว่ามันเป็นไม้อากาศไงเออรากอากาศเนี่ยรากมันโดเดโดเดเข้าไปในอากาศอย่างนี้แหละอ่ะ ผมก็ไม่มีผู้ช่วยอ่ะผู้ช่วยไปถ่ายกล้องแทนเอาอย่างนี้ เนี่ย ผมก็นี่ใส่ลงไปเลยง่ายมากเลยนี่อันนี้นี่สามสามสามยอดแล้วนะอ่าตะกร้านี้จะเอาสักสี่ยอดนี่ให้มันเท่แล้วเดี๋ยวจะไปตั้งมุมบ้านมุมสวนตากแดดตากแดดนี่พอมันใส่กระถางสวยๆนะกระถางมังกรมังกรอะไรเข้าไปนะกลายเป็นแบบมีระดับไปเลยอะเนี่ยกลายเป็นแบบว่าโอ้โหเป็นบ้านเศรษฐีทั้งๆที่นะเราก็เป็นเศรษฐีจริงๆแหละนี่ใส่กาบมะพร้าวลงไปนะช่วยความชื้นมันเนี่ยจับมันยัดๆไปเพื่อให้มันไงให้มันดำรงต้นมันตรงไงเพราะมันเป็นกล้วยไม้ที่ต้นตรง มันไม่แตกกอมันไม่เอ็นมันไม่อะไรมันต้นตรงแล้วก็เอากาบมะพร้าวเนี่ยใส่ใส่มันลงไปเออ เอากาบมะพร้าวที่ใส่ลงไปเพื่ออะไรเพื่อช่วยความชื้น อีกอย่างหนึ่งคือถ่านถ่านหุงข้าวนี่แหละใส่มันลงไปนี่ เอาถ่านเอากาบมะพร้าวใส่ลงไปนี่เห็นไหมเสร็จแล้วแค่นี้ แต่ข้อสำคัญไม่ใช่แค่นี้แล้วมันอยู่ได้นะคุณคนเรายังต้องกินอาหารเลยเพราะนั้นกล้วยไม้มันต้องกินปุ๋ย น้ำครับอันนี้ยาฆ่าเชื้อราปุ๋ยสูตรเสมอยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ผสมโน่นโน่นโน่น ผู้ช่วยช่วยหยิบโอ้ยเราปลูกบ้านๆเนี่ยนะก็ไม่ต้องไปนี่ พ่นทุกวันเช้าการให้ปุ๋ยให้น้ำเนี่ยตอนเช้าดีกว่าตอนเย็นให้ตอนเช้านะครับพ่นเลยพ่นพ่นนี่ไม่ได้ใส่น้ำนี่เนี่ยเนี่ยพ่นพ่นพ่นฉีดฉีดพ่นพ่นพ่นทุกวันอันนี้ต้องการความชื้นนะครับเป็นกล้วยไม้ที่ต้องการความชื้นท่านผู้ชมแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยนะความชื้นมันไม่พอเนี่ยมันใบเนี่ยถ้าเราลูดๆแล้วมันจะเหี่ยวๆอ่ะ มันไม่มันไม่สวยอ่ะเพราะนั้นต้องให้ใบมันเต่งๆอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็สามารถที่จะเอาไปจัดตามมุมบ้านตรงไหนก็ได้ผมมีกระถางเล็กแบบนี้ก็ได้กระถางเล็กแบบนี้ก็อาจจะเนี่ยใส่ไปสักกอเดียวก็ได้นะครับใส่ไปสักกอในกระถางแบบนี้แล้วก็ไปตั้งตามมุมบ้านข้อสำคัญเน้นนะครับแสงความชื้นปุ๋ยน้ำโอ้ลืมบอกไปส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเราใช้น้ำประปาใช่ไหมน้ำประปาต้องขังแต่ที่จริงทุกวันที่ทุกวันนี้ที่ใช้ก็คือใช้ฮอร์โมนไข่ แต่ว่าโอ้โหฮอร์โมนไข่บางคนเราทำยากหาแป้งข้าวหมากยากหายากไม่เป็นไรครับใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นี่แหละเนี่ยขวดหนึ่งห้าสิบบาทเองไปหาซื้อตามร้านเกษตรตามร้านกล้วยไม้มีขายห้าสิบบาทใช้เป็นครึ่งปีแล้วมั้งเนี่ยเออก็พ่นทุกวันนะครับก็ สวยไหมสวยไหมสวยใช่ไหมครับอ๋ออยากได้บ้างละถามทุกคลิปต้องมีการถามหนูอยากปลูกบ้างดิฉันอยากปลูกบ้างจะทำไงหาซื้อพันธุ์ได้ที่ไหน ก็โทรศัพท์เข้ามานะครับเนี่ยส่งให้ถึงบ้านเลยจะออกดอกตามข้ออย่างเงี้ยมันก็ออกดอกบ่อยๆนะครับเอ่อช่อมันยาวใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับสีมันสวยเนี่ยนะแข็งเนี่ยมันบานเป็นเดือนๆเลยนะครับเนี่ยช่อมันสวย สั่งเข้ามาเนี่ย
ถ้าท่านผู้ชมอยากได้พันธุ์ไปปลูกบ้างนะครับก็ติดต่อเข้ามาทางโทรศัพท์หรือ add ไลน์เข้ามานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก ห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด ค่าจัดส่งกล่องหนึ่งก็ประมาณ สองร้อยสิบ บาท ถ้าเป็นจังหวัดทางไกลก็จะบวกค่าทางไกลเข้าไปด้วยนะครับ อีกประมาณ ห้าสิบ บาทครับท่านผู้ชม สั่งขั้นต่ำห้ากิ่งขึ้นไปครับ
แต่ออกค่าส่งเองนะครับค่าส่งค่าเก็บเงินปลายทางออกเองนะครับลังหนึ่งเนี่ยยาวประมาณเมตรหนึ่งเนี่ยนะครับใส่ได้ประมาณสิบกอ ห้ากอได้ไหมได้กอเดียวได้ไหมไม่ขายครับกอเดียวไม่ขายขี้เกียจส่งไม่คุ้มค่าส่งครับเอาเป็นว่าสั่งเข้ามาถ้าอยากได้อ่าโอเค ก็สวยครับผมว่านะมือใหม่สมัครเล่นอ่ะ ปลูกพวกพันธุ์ผสมพวกนี้ชื่นชมมันได้แล้วเห็นดอกมันตลอดเวลาบางคนก็อายุเยอะแล้วโอ้ยไปรอช้างธรรมชาติไอ้พวกช้างป่าเนี่ยนะปีนึงออกหนหนึ่ง โอ้ยเราจะอยู่สักกี่ปีนะครับอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ได้เห็นบ่อยๆขอบคุณนะครับสวัสดีครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการให้ปุ๋ยนะครับ ว่าทำยังไง ผมก็ใช้น้ำประปาเหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็เอาน้ำประปามาขังไว้ก่อนเนี่ยเนี่ยนี่ก็มาขังไว้ทำเป็นน้ำตกน้ำตกอะไรไปด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำประปาเนี่ยมาขังไว้แล้วก็เอาไปพ่นนะครับขังไว้เพื่ออะไรเพื่อให้คลอรีนมันไม่มันมันออกไปไงบางคนเลี้ยงกล้วยไม้ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเพราะว่าใช้น้ำประปาจากสายอย่างเงี้ยพ่นไปเขาเลยนะโอ้โหมีร้อยตายร้อยตายร้อยหนึ่งเลยครับเพราะฉะนั้นต้องใช้น้ำประปาที่ขังไว้ก่อนนะครับแล้วทางให้ดีบางทีเราก็ใส่เปลือกกล้วยเปลือกอะไรลงไปด้วยนะครับ
วิธีการให้น้ำเนี่ยนะก็ใช้ฟอกกี้อย่างเงี้ยแหละครับเนี่ยพ่นเข้าไปเลยพ่นเข้าไปพ่นคือกล้วยไม้เนี่ยมันกินน้ำทางใบกินน้ำทางรากได้เนี่ยนะครับก็พ่นไปให้มันชุ่มชื้นทุกวันเลยนะครับเช้าเย็นอย่างเงี้ยวิธีการพ่นแล้วในนี้ก็ใส่นี่นะครับปุ๋ยฮอร์โมนยาเอ่อเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ยาฆ่าเชื้อรา อันนี้ก็อุ้ยตายเอ่ออันนี้ก็ปุ๋ยนะครับปุ๋ยสูตรเสมอ นะก็พ่นมัน ทุกวันแหละครับพ่นตอนเช้าดีกว่านะครับอย่างเงี้ยกล้วยไม้รับรองว่างามแน่และอย่าลืมนะครับอย่าใช้น้ำประปาจากสายโดยตรงแค่นี้เราก็ได้กล้วยไม้สวยงามแล้วนะครับเนี่ยอ่า ช้างสมพลครับ นี่ ให้ทุกวันเป็นความเพลิดเพลิน ของคนตกงานนะไม่มีอะไรทำก็ปลูกกล้วยไม้เล่นแล้วก็ไอ้นี่มันเห็นดอกตลอดนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในช่วงท้ายนี้ก็จะให้ดูกล้วยไม้พันธุ์อื่นๆด้วยนะครับที่มีจำหน่ายด้วยนะครับก็เริ่มต้นนี่เลยครับพวกตระกูลช้างก็จะมีตั้งแต่ช้างแดงช้างส้มช้างกระช้างเผือก ช้างชมพู แล้วก็ช้างกระบลูครับช้างก็จะมีสีสันสวยงามช้างก็ออกดอกปีละหนึ่งครั้งนะครับตะกร้าที่จำหน่ายก็เป็นไซส์ที่พร้อมจะออกดอกแล้วนะครับอันนี้เป็นนอบิเล่ส่วนอันนี้เป็นดอกโอโน่พันแท้ครับโอโน่พันแท้เป็นเอื้องสายครับดอกหอมดอกใหญ่กลิ่นหอมมาก
อันนี้ก็เป็นดอกของเหลืองจันทร์นอบิเล่ละครับ เป็นตระกูลเหลืองจันทร์ผสมกับนอบิเล่ พิงค์นอบิเล่เหลืองจันทร์ครับ ดอกสีสวยงามชมพูขาวเหลืองนะครับ อันนี้ก็จะออกดอกในช่วงฤดูแล้งนะครับ ก็มีจำหน่ายด้วยนะครับ กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่วนอันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์พันธุ์แท้ครับ มีตาจุดนะครับ ส่วนตาปลอดนี่ก็จะหายากครับ เหลืองจันทร์พันธุ์แท้ตาจุด แล้วต่อมาก็จะเป็นพวกเอื้องสายนะครับ เอื้องสายเนี่ยอันนี้ก็เป็นเนสเตอร์ครับ ซึ่งเกิดจากโอโน่ผสมกับครั่งสั้นครับ เนสเตอร์สีแดง เป็นเอื้องสายสีสันสวยงาม มีกลิ่นหอมสายยาวเลี้ยงง่ายนะครับ ปลูกในตะกร้า ใส่กับมะพร้าวใส่ขี้วัวครับ
พวกนี้มันจะชอบน้ำชุ่มนะครับ แล้วก็เนี่ยเป็นโอโนเนสเตอร์ ครับ ถ้าเกิดว่า เอ่อถ้าได้ความชื้นดี อันนี้ อันนี้มันเป็นเนสเตอร์นะครับ คือสีมันจะมันจะเข้มกว่า
เนสเตอร์เกิดจากโอโน่ผสมกับครั่งสั้นครับ สีแดงเข้มมีกลิ่นหอมครับ และต่อมาอันนี้ก็เป็น สายน้ำผึ้งไทยครับ สายน้ำผึ้งไทยก็มีกลิ่นหอมดอกพรั่งพรูในยามฤดูแล้งครับ ต่อไปก็จะเป็นดอกเอ่อ นี่ครับ ยังเป็นนอบิเล่นะครับ นอบิเล่ผสมเหลืองจันทร์ แล้วก็ต่อมานี่ก็เป็นดอกเข็มแดงครับ เข็มแดงก็จะกอใหญ่ๆ กอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ มีเข็มแดงเข็มม่วงครับ ผมไม่ได้โชว์รูปเข็มม่วง อันนี้เป็นเข็มแดงไปก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเอื้องสายผสมก็คือโอโน่ผสมกับเนสเตอร์ผสมเนี่ยนะครับ ก็เขาก็ผสมไปผสมมาก็จะได้หลากหลายสีนะครับ ผสมกับสายน้ำผึ้งไทยก็จะได้สีที่อ่อนลงมา แต่ยังคงความกลิ่นหอมเอาไว้ ไปผสมกับสายเมืองงาวก็จะได้โอโน่ผสมสายเมืองงาวก็ท่านผู้ชมก็มีผสมกันหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิงค์นอบิเล่เหลืองจันทร์ที่เราเอาไปปลูกเป็นตระกูลเหลืองจันทร์ที่เราไปปลูกไว้กับต้นไม้ก็สามารถที่จะเกาะกับต้นไม้ได้นะครับ ช่วงฤดูแล้งจะออกดอกพรั่งพรูสีสันสวยงามและปลูกได้ทุกทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ก็สีสันสวยงามมากทีเดียวครับนี่ฮะ เมื่อปลูกไว้กับต้นไม้เนี่ยเกาะระโยงระยางย่อยเอ่อ ย้อยห้อยระยาเมื่อเมื่อยามลมพัดมาก็แกว่งไกวโอ้โหสวยงาม เสียดายนะครับพิงค์นอบิเล่เหลืองจันทร์เนี่ยอันนี้จะไม่มีกลิ่น แต่ว่าสีมันสวยแต่ว่ามันก็บานทนด้วยนะครับ กลีบแข็งเป็นเงาวาววามเหมือนกับคล้ายๆกับเหลืองจันทร์นะครับ แต่ว่าเหลืองจันทร์จะเน้นออกไปทางสีเหลือง ส่วนไอ้นอบิเล่เนี่ยก็จะออกไปทางสีชมพูนะครับ มีสีขาวปนมีสีเหลืองเล็กน้อยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่สวยมาก แล้วก็ข้อสำคัญก็คือมันเลี้ยงง่ายครับ แล้วมันก็ปลูกได้ทุกๆจังหวัดทั่วประเทศไทย ไม่เหมือนกับเหลืองจันทร์พันธุ์แท้เนี่ยนะครับ ก็จะปลูกได้ บางจังหวัดนะครับบางจังหวัดก็ปลูกได้แต่ว่าดอกไม่ค่อยดกเหมือนทางจันทบุรีตราดและก็ภาคอีสานนี่ก็จะปลูกเหลืองจันทร์ได้ดีนะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่นะครับพิงค์นอบิเล่เหลืองจันทร์ต่อไปก็เป็นลูกผสมครับก็เอาเหลืองจันทร์มาผสมกับเก้ากิ่วแล้วครับเนี่ยก็จะมีเชื้อของเก้ากิ่วก็จะได้ออกสีสันรูปทรงออกมาที่สวยงามสีจางลงนะครับเป็นขาวเหลืองนวลนะครับดอกแข็งแรงทนทานอันนี้ก็เช่นกันนะครับก็จะปลูกง่ายในทั่วทุกจังหวัดของประเทศไทย กอก็จะแตกง่ายพลั่งพลูเลยทีเดียวนะครับ นอวิเล่ เหลืองจันทร์อันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์พันธุ์แท้แล้วครับอันนี้ก็ปลูกไว้อย่างที่บอกนะครับถ้าเหลืองจันทร์พันธุ์แท้เนี่ยถ้าบางจังหวัดที่เป็นที่ราบนะครับก็ไม่เหมาะที่จะปลูกเพราะปลูกได้นะครับไม่ตายแต่ว่าดอกก็จะไม่ค่อยดกเหมือนกับจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ภาคอีสานหรือพื้นที่เชิงเขาอันนี้เป็นโอโน่ผสมเนสเตอร์แล้วก็ไปผสมสายเชียงใหม่ครับท่านผู้ชม ผมก็เลยเรียกว่าเนสเตอร์เชียงใหม่ซึ่งมันมีสีสันที่สวยงามมากๆเลยครับปากสี ชมพูแดงเข้มแล้วก็กลีบสีชมพูอ่อนข้อสำคัญมีกลิ่นหอมปากบานนี่นะครับ ลำต้นแข็งนะครับใบเป็นเงาวาววาวทีเดียวนะครับทนฝนไม่ค่อยเน่านะครับแข็งแรงไม่เป็นโรคไม่ป่วยดอกดกทุกภาคของประเทศไทยนะครับสายแข็งสายยาวเจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้าความชุ่มชื้นดีเนี่ยดอกจะดกนะครับพอช่วงปลายฤดูฝนก็พยายามงดน้ำนะครับดอกมันก็จะพรั่งพรูออกมาสวยงามมากเลยนะครับเนสเตอร์เชียงใหม่ครับท่านผู้ชมเนสเตอร์เชียงใหม่เนสเตอร์สีเชียงใหม่เนี่ยนะครับสีสันสวยงามเขาก็เอาเนสเตอร์ไปผสมกับสายเมืองงาวเนี่ยนะครับก็จะได้เป็นเอ่อเนสเตอร์เมืองงาวนะครับสีก็จะอ่อนลงไปนิดนึงนะครับโอโน่เมืองงาวครับทัดโทษเนี่ยครับก็คือคือเอ่อการผสมกล้วยไม้กล้วยไม้เนี่ยนะครับก็ผสมข้ามพันธุ์ข้ามกันไปข้ามกันมาก็แล้วก็จะคัดเลือกเอาเฉพาะ ดอกที่สวยแล้วก็เด่นๆออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็นำมาเผยแพร่นี่นะครับอันนี้ก็เป็นเอื้องสายผสมเช่นเดียวกันแต่ข้อสำคัญของเอื้องสายผสมทุกอย่างเนี่ยนะครับจะมีกลิ่นหอมนี่ผสมมีเชื้อของเอื้องสายเชียงใหม่เอื้องสายนกกระจิบด้วยนะครับเนี่ยปากสวยสีสันสวยงามทีเดียวนะครับ เรียกว่าการปลูกเลี้ยงเอื้องสายเนี่ยโอ้โหสดชื่นมากเลยทีเดียวนะครับก็คือมันมีกลิ่นหอมสายพริ้วไหวและตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเราปลูกโดยใช้ ติดกับขอนไม้ติดกับต้นไม้ใส่ตะกร้าใส่ขี้วัวใส่ขุยมะพร้าวสับให้ปุ๋ยบำรุงอย่างดีเนี่ยนะครับโอ้แล้วเวลาหน้าที่จะหมดฝนเนี่ยก็พยายามงดน้ำมันก็จะ ให้ดอกพรั่งพรูออกมาทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นเอื้องสายอีกชนิดหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะสีอ่อนลงไปนะครับมีสีอ่อนสีแก่สีเข้มนะครับท่านผู้ชมก็เรียกว่ามีให้เราได้ปลูกเลี้ยงหลากหลายแบบว่าชื่นใจได้ตลอดเวลาเลยครับถ้าปลูกไปนานๆบำรุงอย่างดีก็สายมันจะยาวมากนะครับสายมันจะยาวทีเดียวนะครับแล้วก็หนึ่งสายจะมีอายุหนึ่งปีเมื่อออกดอกไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะ ไม่ออกใหม่กอใหม่จะแตก ออกมาดอกออกดอกใหม่อันนี้จะเป็นอัยเรศครับท่านผู้ชมอัยเรศก็จะออกดอกในเดือนพฤษภาคมนี่อัยเรศอันนี้ก็ยังอยู่ที่นะครับ เนสเตอร์ครับเนสเตอร์นี่ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่เด่นมากเพราะสีมันสีสันมันสวยมากนะครับสีสันมันเป็นชมพูแดงเข้มนี่นะครับเนี่ยครับอันนี้จะเป็นคลั่งสั้นนะครับผมไม่มีพันธุ์จำหน่ายนะครับคลั่งสั้น อันนี้เป็นอันนี้ครับกุหลาบเหลืองโคราชนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมาหรือจังหวัดโคราชนะครับมีกลิ่นหอมเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมแบบส้มๆนะ หอมแบบส้มๆสีสวยมากเลยกุหลาบเหลืองโคราชนะครับก็มีพันธุ์จำหน่ายนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งตะกร้าเช่นเดียวกันนะครับก็นำไปปลูกอันนี้พวกกุหลาบเหลืองโคราชไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปลูกไม่ต้องใช้กาบมะพร้าวใส่ลงตะกร้าอย่างเดียวให้มันเจริญเติบโตให้ความชื้น พอเนี่ยนะครับกุหลาบเหลืองโคราชก็จะสามารถเติบโตได้ดีอันนี้เป็นกุหลาบเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็นกุหลาบน่านกุหลาบน่านเมื่อกี้กุหลาบเหลืองโคราชอันนี้กุหลาบน่านครับสีไปอีกแบบนึงสีชมพูคล้ายๆอัยเรศเลยแหละครับท่านผู้ชม กุหลาบน่านจะช่อยาวต้นก็คล้ายๆอัยเรศนะครับ กุหลาบน่านหรือกุหลาบแม่เมยก็ได้นะครับ มาภาพต่อไปนี้ก็จะเป็นนี่นะครับโอโน่ผสมสายเมืองงาวครับก็สีสันก็จางลงแต่ก็สวยมีกลิ่นหอมนะนี่มาย้อนกลับมาที่ดอกของกุหลาบน่าน นะครับโอโน่ผสมสายเมืองงาวก็น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะมันต้นมันแข็งแล้วก็เลี้ยงง่ายกุหลาบน่านก็เลี้ยงง่ายนะครับออกดอกได้เกือบเกือบทุกแห่งที่เลี้ยงนะครับก็ ต้องการแดดเยอะนะครับนี่นะครับก็นี่อันนี้ปลูกไว้กลางแจ้งเลยนะครับกุหลาบน่านนะมันก็สามารถที่จะออกดอกได้นะครับในช่วงที่ออกดอกก็ตรงๆกับอัยเรศแหละครับประมาณพฤษภาคมนะครับก็จะออกดอกแล้วครับช่วงต้นฝนเนี่ยครับกุหลาบน่านก็จะออกดอกนะครับ
เห็นเดือนเคลื่อนคล้อยใจลอยหวนคิดถึงบ้าน ค่ำนี้นวลจันทร์มองเศร้าหมู่ดาวล้อมเจ้าก็เลือนโอ้เดือนช่างเดียวดายสงสารจับใจ ฉันก็ไร้เพื่อนหัวอกเราคง เหมือนกันฉันเข้า
นอกจากกุหลาบน่านแล้วก็ยังมีอัยเรศนะครับอัยเรศก็เป็นกล้วยไม้ที่ไม่ต้องการเครื่องปลูกครับเป็นรากอิงอาศัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัยเรศนะครับก็ ดอกมันก็จะสีเนี่ยแหละครับ ม่วงชมพูขาวนะครับมีกลิ่นหอมธรรมชาติหอมดีนะครับอัยเรศเนี่ยข้อสำคัญคืออัยเรศเนี่ยต้องการความชื้นเยอะพอสมควรเนี่ยนะครับเพราะว่าเนื่องจากถ้าเราเอาไปปลูกเราไปห้อยไว้โดยโดยไม่สร้างความชื้นให้มันเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยออกดอกอันนี้จะเป็น เจ้าพระยาไวโอเลตครับเจ้าพระยาไวโอเลตมีดอกสีม่วงนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับเจ้าพระยาไวโอเลตก็มีจำหน่ายด้วยนะครับกลิ่งกิ่งละแปดสิบบาทนะครับเจ้าพระยาไวโอเลต ในช่วง ว่างๆอย่างนี้อันนี้ ก็สั่งไปปลูกกันอันนี้มาตระกูลช้างผสมครับช้างวีรวรรณอันนี้จะออกดอกบ่อยมีกลิ่นหอมครับชื่อช้างวีรวรรณแม้ชื่อเหมือนคนเลยเพราะมากนะครับช้างวีรวรรณเมื่อตอนต้นรายการคือช้างสมพลอันนี้ช้างวีรวรรณครับ ออกดอกเก่งออกดอกบ่อยนะครับก็ ไม่ต้องการเครื่องปลูกใส่ตะกร้าเกาะขอนไม้ห้อยไว้นี่นะครับให้ความชื้นที่ดีพอเนี่ยช้างวีรวรรณก็จะออกดอกบ่อยๆนะครับช้างวีรวรรณเนี่ยถ้าต้นมันก็จะคล้ายๆกับ พวกอัยเรศเนี่ยนะครับต้นมันใบมันจะคล้ายๆกันมันเป็น คล้ายๆกับเออพวก เวนด้านะครับมันมีแวนด้าอีกตัวหนึ่งคือเรียกว่าแวนด้าเอสโคเนี่ยเห็นดอกเหลืองๆอยู่ไกลๆนะครับแวนด้าเอสโคก็มีจำหน่ายด้วยนะครับแวนด้าเอสโคก็ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องปลูกให้ความชื้นเกาะขอนไม้เกาะตะกร้าไว้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะให้ดอกได้แวนด้าเอสโคนี่ก็จะออกดอก ตลอดเวลานะครับก็คือเมื่อถ้าต้นมันสมบูรณ์ดีไม่เป็นโรคไม่ป่วยนะครับมันก็จะออกดอกเกือบทุกๆง่ามใบแล้วครับท่านผู้ชมมันจะออกดอกให้เราได้ชมบ่อยๆนะครับแต่ว่าแวนด้าเอสโคนี้จะไม่มีกลิ่นหอม สู้ช้างวีรวรรณไม่ได้มีกลิ่นหอมนะครับแต่ว่าสีมันก็เหลืองสวยดีนะครับเหลืองชมพูปลูกปลูกรวมกันนี้นะครับแยกไม่ออกว่าไหนช้างวีรวรรณหรือแวนด้าเอสโคถ้าดอกโรยไปแล้วเนี่ยดูไม่ค่อยออกครับต้นมันเหมือนกันมากนะครับ
ฉันก็ไร้เพื่อน หัวอกเราคง เหมือนกันฉันเข้าใจ
ในช่วงสถานการณ์โควิดต้องอยู่บ้านทำงานอดิเรกปลูกกล้วยไม้แล้วก็อย่าลืมบำรุงร่างกายด้วยเห็ดหลินจือแดงพัน
เพราะดาวหล่อฟ้าหรือว่าเพราะเดือนลงผิด
จีทู ครับต้มน้ำดื่มเช้ากลางวันเย็นครับต่อต้านโรคสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกายครับ
คิดเองว่าเขา รักเราเช่นเรา
สนับสนุนโดยเห็ดหลินจือแดงพันจี
รักเขาใช่ไหม
ทูโทรเข้ามาติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หกห้า เจ็ด เก้า ห้า เจ็ดสวัสดีครับ
โอ้เดือนไม่ต้องอายร้องไห้กับฉันถ้ามันช่วยได้ จะเช็ดน้ำตา ให้เดือนทุกคืนดาวดับ ฉันอยากกลับบ้าน ฉันคิดถึงบ้าน